ผมได้ข่าวว่า ผู้หญิงคนหนึ่งพยายามกระโดดตึก แต่โชคดีที่รอดมาได้ เธอนั่งร้องไห้ข้างกำแพงดาดฟ้าอยู่นาน ไม่มีใครรู้ว่าเธอกำลังเจ็บลึกขนาดไหน ทั้งที่มีลูกชายวัย 5 ขวบ และเพิ่งได้เลื่อนตำแหน่ง คนพูดกันว่า เธอเก่งแต่เปราะ บางคนพูดว่าเธออ่อนแอ แต่ไม่มีใครรู้ว่า เธอกำลังร้องไห้เงียบๆมานานแค่ไหนแล้ว ไม่มีใครรู้ว่า เธอผ่านการสูญเสียแม่ไปกระทันหันเมื่อปีก่อน แม่ที่เธอไม่ได้คุยด้วยเลยตลอด 3 ปีสุดท้ายเพราะทะเลาะกัน เธออยู่กับคำว่า ยังไม่ได้ขอโทษ มาตลอด คนรอบตัวบอกให้เธอ ปล่อยได้แล้ว แต่ไม่มีใครเข้าใจว่า คนบางคน แค่คำว่า ให้อภัยตัวเอง มันพูดได้ยากกว่าที่คิด
ก่อนแม่จะเสีย เธอเป็นลูกสาวที่เข้มแข็งที่สุด แบกทั้งงาน ครอบครัว และพ่อที่ป่วยติดเตียง แต่เพราะคำพูดวันหนึ่งที่หลุดจากอารมณ์ แม่จะมายุ่งอะไรกับชีวิตหนูนักหนา วันนั้นแม่เงียบ และหลังจากนั้นก็ไม่สบาย เธอไม่เคยได้ขอพูด เพราะความดื้อ ความเชื่อว่าเดี๋ยวก็หาย แล้ววันหนึ่ง แม่ก็จากไปโดยไม่ทันได้กอดกันอีกเลย เธอทำงานต่อ ยิ้มต่อ แต่ในใจมีเสียงหนึ่งวนอยู่ทุกคืน หนูขอโทษนะ แม่
วันหนึ่ง เธอไปที่วัดแบบไม่ตั้งใจ เจอพระรูปหนึ่งพูดว่า ลูก แม่ที่อยู่บนฟ้าไม่ได้โกรธอะไรลูกเลย แต่คนที่ไม่ยอมให้อภัยตัวเอง คือลูกเอง เธอน้ำตาไหลโดยไม่รู้ตัว เพราะมันคือประโยคแรกที่ไม่ตำหนิเธอเลย ไม่บอกให้ปล่อย ไม่สอนให้คิดดี แต่บอกแค่ว่า แม่รักลูก แม้ในวันที่ลูกหลงทาง จากวันนั้นเธอเริ่มเขียนจดหมายถึงแม่ พูดทุกอย่างที่ไม่เคยพูด ร้องไห้ทุกครั้งที่เขียน แต่หลังจากนั้นเธอหลับได้ลึกขึ้นครั้งแรกในรอบปี
ผมเคยคิดว่าทุกข์มันเกิดจากเหตุการณ์ร้ายๆ แต่พอเจอเรื่องแบบนี้ ผมถึงเข้าใจว่า บางครั้ง เรื่องนั้นมันจบไปนานแล้ว แต่ใจเรายังอยู่ตรงนั้น เราไม่ได้ทุกข์เพราะเขาทำเราเจ็บ แต่เพราะเรายังถือแผลนั้นแน่นเหลือเกิน บางคนโกรธคนรักที่ทิ้งไปเมื่อ 10 ปีก่อน แต่เขาใช้ชีวิตใหม่ไปนานแล้ว เรานั่นแหละที่ยังอยู่ตรงเดิม ทุกข์ไม่ได้อยู่ในเรื่องนั้น แต่อยู่ในใจที่ยังไม่ยอมวางเรื่องนั้น การให้อภัยไม่ใช่การยอมให้เขาชนะ แต่คือการปล่อยให้เราเองได้ไปต่อ ผมเริ่มหัดให้อภัยตัวเองในเรื่องเล็กๆ หัดยอมรับว่าเราเคยพลาด หัดเข้าใจว่าทุกคนล้วนเคยพูดสิ่งที่ไม่ควรพูด แต่ไม่มีใครที่สมควรถูกลงโทษทั้งชีวิต
หลายปีผ่านไป หญิงคนนั้นกลายเป็นนักบำบัด เธอช่วยผู้คนที่โทษตัวเองด้วยเรื่องที่เธอเคยเจ็บที่สุด เธอสอนเด็กๆ ให้เขียนจดหมายถึงคนที่จากไป ไม่ต้องส่ง แต่ได้เขียน ได้ปล่อย ได้วาง เธอยิ้มขณะพูดว่า คนที่เราให้อภัย ไม่ใช่แม่ แต่คือตัวเรานั่นแหละ ความทุกข์ไม่ใช่ศัตรู แต่มันคือจดหมายที่เขียนถึงใจเรา ถามว่า พร้อมวางหรือยัง และเมื่อวันหนึ่ง เราวางได้ ความสุขก็จะเดินเข้ามา โดยที่เราไม่ต้องวิ่งหา